สวัสดีครับ ผมนายอมรพงษ์ ศรีองเชษฐ์ มัธยมศึกษาปีที่6/1เลขที่21วันนี้จะมาร้องเพลงแขกบรเทศสองชั้นครับ พุทธานุภาพเอิงเอิงเอยนำพ้น เกินสั้นพระมงคลเอิงเอยน้อยใหญ่ เท วา อารักษ์เอิงเอิงเอิงเอย ทั่วไป ขอให้เป็นสุขเอิงเอยสวัสดี ธรรมานุภาพเอิงเอิงเอยนำพ้น เกิดสั้นพระมงคล เอิงเอยเสริมสี เทพช่วยเมตตาเอิงเอิงเอิงเอยปราณีให้สุขสวัสดีเอิงเอยทั่วกัน สังฆานุภาพเอิงเอิงเอยนำพ้น เกิดสั้นพระมงคลเอิงเอยแม่นมัน เทเวศคุ้มครองเอิงเอิงเอิงเอยป้องกันสุขสวัสดีสั้นเอิงเอยทั่วไป ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
กุหลาบแดง